โอเคนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่เพียรวานรชาแนล วันนี้เรามาอะไรกันนะ วันนี้จะมา กรอกปุ๋ยเนาะ มีทั้งผงถ่านแล้วก็ปุ๋ยขี้วัว ไปฝากแม่ดา ผงถ่านนี้จะเอาไปใส่ ฟักทอง เวลาเราปลูกฟักทองมันจะเลื้อยขึ้นค้างเนี่ย มันจะได้งามๆนะ กระสอบที่จะมาใส่ ครัวที่จะมาตักพร้อมแล้ว นับไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปเอาคุถัง เดี๋ยวเลยถูกรถแม่เพียร ไปนาเมื่อวานนี้ไปสำรวจดู ข้าวมันพอเกี่ยวหรือยัง เจอ การขีดข่วนรถเนาะ พอสมควร ต้นไม้ก็ขึ้นอยู่นะ ฝนตกใส่ก็ชุ่มชื้นเนาะ <coughs> ผักกระเฉด ผักกระเฉดก็งาม กระเฉดน้ำนั่นนี่อยู่ในสระ โอ้โห ชะอม ชะอมก็แทงยอดขึ้นเนาะ เป็นไงบ้าง สวนของเรา เด็ดเอาชะอมสักเล็กน้อย โอ้โห ยอดชะอมนี้อย่างเยอะเลย ยอดชะอมไปทอดใส่ไข่เนาะ เจียวไข่ ก็กลัวหนามมันจะเกี่ยวอยู่นะ เวลาเก็บชะอมนะ เอาแต่ยอดอวบๆ อวบๆซะไม่มี กลัวหนามมันปักมือ ไม่ได้เอามีดลงมาจากรถ โอ้โห ยอดตรงนี้ยิ่งอวบๆเลยนะ อึบ กว่าจะได้ยอดอวบๆนี่ก็เจ็บเลยนะ น้องจันหอมชอบมากนะแบบนี้นะ ปี้ถ้าไปสวน เอาชะอมมาให้น้องมั่งเน้อ น้องจันหอมรู้ไหม การเก็บชะอมของปี้นะ <laughs> มันก็ ยังก็ยาก ไม่ได้ยากง่ายๆ ยากง่ายๆ นะเจ้า พูดล้อเลียนเสียง น้องจันหอมชาแนล ตอนนี้กลับเชียงรายไปแล้วเจ้า ได้เยอะอยู่ โอเค นี่ โอ้โห ยิ่งเห็นแล้วก็ยิ่งหยุดการเก็บไม่ได้ มีแต่ยอดงามๆ เป๊ะๆ เนาะ อันนี้งาม งามปะล้ำปะเหลือ เด็ดเอาอ่อนๆ ก็เจ้า บุกเข้าไป บุกเข้าไป ยังไม่ได้ขี้วัวสักกระสอบเลย มาลุยชะอมก่อนแล้ว ชะอมมันงามแต๊ๆ อดใจบ่ไหว นี่ มีหนามนะ มันแย่ตรงมันมีหนามนี่แหละ ชะอมเนี่ย ถ้ามันไม่มีหนามก็คงดี ดีกว่านี้เยอะ โอเค ได้กำบักใหญ่ละ คงพอเต้านี้ก่อนนะ ปี้จะไม่ไหวแล้วนะ มองดู เขตแดนกระป๋องสุดโค่นล้มเนาะ ไม่รู้ใครทำผักมันล้ม หรือว่าพายุ น่าจะเป็นพายุมากกว่า คงไม่มีใครผลักเพราะมันอยู่ใน เขตแดนของเราอยู่ โอ้โห ยอดนี้แฝงอยู่ งามแท้ๆยอดนี้ นี่คือเจ็บนะ เจอน้ำทิ่มมือน้ำทิ่มน้ำตำมือเข้า โอเค ไปละ เจอเส้นอันนี้ไปมัดกระสอบแล้ว เส้นเขียวๆนี่ มัดกระสอบปุ๋ยได้ดีนักแล ไปเก็บเอา เอาคู่ถังไปใส่ โอ้โห น้ำอยู่นี่ก็ เกือบเต็ม ชะอมหยดลงไปนี่ ไปสำรวจดู น้ำในโอ่งที่เรารองไว้สิ มันจะมีน้ำไว้ให้ล้าง มือหรือเปล่า นิดหน่อย แสดงว่าฝนอยู่ที่นานี่ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ถ้าแรงกว่านี้น้ำมันก็คงจะเยอะกว่านี้ สับปะรด เดี๋ยวไว้นี่แหละ ให้มันถูกฝนบ้าง จะได้ ขยายพันธุ์นะ ชำไว้ข้างโอ่งนี่แหละ โอเคนะคะ เรามุ่งตรงไป โอ้โอ้โอ้นั่นแหละ อะไรก็มีแต่ผอยๆแล้ว ชนอะไรก็ ไม่มีอะไร เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง ต้นไผ่ ต้นไผ่ ไผ่ตรงไผ่สร้างมน ถูกฝนก็ชุ่มฉ่ำเนาะ เราไปกรอกขี้วัวขึ้นรถกัน เธอจะได้ไม่รู้จะได้กี่กระสอบเนาะ เอาตามแรงเรานี่แหละ แต่ใครถูกฝนก็ สดชื่น สดชื่น โอ้โห รวยไม่รวยก็ไม่รู้หรอกนะ เอารถเก๋งมาขนขี้วัวนี่นะ <laughs> ชีวิต ชีวิตลุงโรด รออยู่นี่ก่อนนะผักนะ เดี๋ยวเรา เจอกันในคลิปต่อไปนะแม่เพียรวานรชาแนลเนาะโอเคค่ะ